สวัสดีครับ ชาวบอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ วันนี้ ต้นนี้นะคะเขาแตกกิ่งนะครับ จากที่เลือกไว้เป็นกิ่งนี้นะคะ แต่ว่า วันนี้บังเอิญเขาแตกกิ่งตรงกลางให้นะครับ ซึ่งก็ ซึ่งก็ได้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมก็จะจัดการตัดออกเลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็เหลือไว้ตรงนี้ ตรงนี้เอาออกนะครับ ตรงนี้เอาออกนะครับ กิ่งนี้นะครับ ที่ผมจะเอาผมจะเอาตรงนี้แล้วก็ดัดนะครับ เดี๋ยวรอให้กิ่งใหญ่ก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ทำการ เข้าลวดตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็บิดตำแหน่งให้ได้ตรงตามที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ วันนี้ผมจะตัดตัดทดกิ่งหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับว่า อ๋อต้นนี้ได้ได้ขนาดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะพันลวดแล้วก็บิดหาตำแหน่งแล้วก็ เขียงเลยนะคะอ่าพันลวดก่อน นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ผมก็จะเอาอย่างนี้เลย ผมก็บางทีก็อาจจะใช้ตานี้นะครับ นี่ ตาตาเนี้ยนะคะใช้ตานี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบิดดูก่อนถ้ามันไม่ได้อะไรนะคะตานี้คิดว่ามันจะชิดไปนะคะผมจะให้อยู่ประมาณกึ่งกลางเนี่ย แต่ แต่คิดว่านะครับคิดว่ามัน เฮ้ย มันค่อนข้างที่จะชิดไปนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มัน แตกมามันก็น่าจะชิดตรงนี้แล้วมันก็จะเกะกะตรงนี้นะคะดังนั้นนะคะ ดังนั้นกิ่งตรงนี้ผมจะตัดออกก่อน เพราะว่านะคะ เพราะอะไรนะคะ กิ่งตรงนี้ข้อเขายาวมากเลยเห็นไหม ข้อเขายาวนะครับ ความจริงอะมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยถ้าจะให้กิ่งแขนงแรกมันอยู่ตรงนี้มันดูแบบ มันยาวแล้วมันจะดูไม่เหมาะสมกับจิ๋วๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ตรงนี้ไปมันก็จะชิดนะคะ ดังนั้นก็ตัดออกก่อน ตัดออกก่อนเลย ให้ไกด์มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน เราต้องทำไกด์เอาไว้นะคะว่า จะต้องให้ไกด์เขาออกมา คือยอดอ่อนๆที่ออกมาใหม่ เราจะใช้เป็นเอ่อ ต่อกาเอ้ยต่อกิ่งเอานะครับ จะให้กิ่งที่ออกใหม่อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมถึงจะเอานะคะ เอาไว้ ผมถึงจะเอ่อต่อ เรียกเรียกได้ว่าต่อ ต่อจากข้อนี้ขึ้นมา ให้อยู่ตรงนี้นะครับ นะคะ เอาเราส่วนตรงนี้ใช้ได้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ ไม่ชิดเกินไปนะครับ ก็จะต้องเอ่อ เอาจะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ ต้องตัดตรงนี้สักหน่อยเพราะมันไปเกะกะ โอเคนะคะ บิดตรงนี้เพื่อ นี่ ค่อยๆนะครับคุณผู้ชม ค่อยๆนะ ไม่มีตาตรงนี้ก็ต้องรออีกนานเลยอะ ค่อยๆนะครับ นี่ ค่อยๆบิด บิด บิดนิดนิด อึ๊บ เอาละ เห็นไหม เอาละ เราต้องเอ่อ เราจะต้องบิดให้มันตรงนี้มันขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตรงนี้เป็นกิ่งซับนะครับ แล้วตรงนี้เป็นกิ่ง นี่ กิ่งตรงนี้เป็นกิ่ง นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นกิ่งเมนนะครับ ให้กิ่งซับขึ้น กิ่งเมนตก กดลงไปอีก เพื่อเราทำ เพื่อที่จะทำเป็นตกกระถางนะครับ ตก ตกไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วคิดว่าอ่อนช้อยแล้วนะ อ๋อ คิดว่าบิดขึ้นดีแล้วนะ อ่ะ ขออีกสักหน่อยนะ ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อยนะครับ ขออีกสักหน่อยนะครับ โอเค โอเค พอแล้วนะ ใจหาย ใจจะหายนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็คือนะคะ ชึบ ให้ดูภาพมุมบน นะก็จะเป็นกิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่ง sub main ที่หนึ่งนะครับ ก็ เอ่อ จะให้กิ่ง เขาแตกออกมาแล้วก็ ให้เราทำไกด์เอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะต่อข้อให้อยู่แค่ตรงนี้ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องรอก่อนให้เขาแตกยอดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะบิดให้ บิดให้กิ่ง sub อันที่สองขึ้นนะครับ กิ่ง main ลงนะครับ แล้วความอ่อนช้อยของเขาก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ ถ้าบิดมากไปกว่านี้ก็คงจะกิ่งหักนะคะ นี่ดูนะคะ คิดว่าน่าจะได้นะครับ มีความแบบ ตกมาเอี้ยวนี่ก็อ่อนช้อยมานี่นะคะ เดี๋ยวในระหว่างนั้นผมก็จะขอดู เหมือนกับว่าดูเรื่อยๆนะคะ ไม่พอใจตรงไหนก็บิดอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นแบบช็อตต่อช็อตภาพต่อภาพเลยนะครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตต้นนี้นะครับ ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องเขี่ยงแล้วนะครับ กิ่งตรงนี้ได้ได้ได้ขนาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเขี่ยงเลยเนาะ เอาละค่ะ สวัสดีสวีดัต มีชาว Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาทำต้นนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราตัดได้ตัดทดกันมาเนิ่นนานนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวมาเลือกหน้าไม้กันดีกว่านะคะ ผมจะให้เป็นหน้าไม้ตรงนี้นะคะเพราะว่ารากเขาก็ก็จากที่จากเดิมที่ไม่ค่อยละไม่ค่อยรอบนะคะ มันก็จะมีมุมของรากที่มันดูสวยนะครับ ถึงไม่รากถึงไม่รอบแต่มันก็ดูสวยนะครับ เอาละ กิ่งนี้ไม่เอานะครับ เอ้ยเดี๋ยวกิ่งหน้านี่ไม่เอานะฮะ ตัดออกก่อน ตัดออกนะครับ แต่ไม่ต้องเอาตาเขาออกนะครับ เผื่อฉุกละหกแล้วก็ จะได้ใช้ตาเขาต่อนะครับ ถ้าถ้ามั่นใจว่าไม่เอาจริงๆ ค่อยเด็ดออกนะครับ คือแบบเอาเล็บจิกออกเลยอะค่ะ ผมจะเอาตัวนี้เป็นกิ่งที่สองนะ ตัวนี้เป็นกิ่งยอดนะครับ นี่ก็จะตัดออกเลย ตัดออกก่อน กิ่งยอด อันนี้เป็นกิ่งยอดไปมันก็ดูนี่ไปนะ อันนี้เป็นกิ่งยอดดีกว่าเนาะ โอเค ตัดออกก่อน นะครับ ถ้ามีคนเปิดเพลงลิขสิทธิ์ไปผมก็คงไม่ได้ ผมก็คงไม่ได้มา ทำคลิปนะครับ เสร็จแล้วก็กิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มามาเอาออก อันนี้อาจจะทำเป็นกิ่งหลังนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึง กิ่งนี้ไม่เอาแน่เลยนะฮะ เพราะมันติดอยู่กับลำต้น ครับ ต้องดูไปดูมานะคะ เผื่อ เผื่อหลงนะคะ อันนี้กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่ง กิ่ง กิ่งหลัง แล้วกิ่งยอดนะครับ อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวดูก่อน กิ่งหนึ่ง สอง หลังมันจะติดนี่ไหม ถ้าหลังตรงนี้ไม่สวยเนาะ แล้วหลังต้องอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกดกิ่งนี้นี่ลงไปนิดนึงนะ ดังนั้นกิ่งนี้เราก็จะเอาออกนะครับ กิ่งนี้เราจะตัดออกก่อน มาดูนะครับ มาดู ว่ามันจะสวยไหมนะคะ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เท่าที่ผมดูมาก็ นี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้า หน้าไม้นะครับ นะคะ นี่ตามหน้าไม้นะครับ เอาละผมจะเอาตรงนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ แล้วกิ่งนี้เป็นกิ่งยอดนะ กิ่งที่ เอ่อ กิ่งตรงนี้ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องได้ตัดอะไรนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ขนาดนะ ต้องให้ได้ขนาดกว่านี้นิดนึง ค่อยตัดออกนะครับ ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้วกันนะ นะครับ กิ่งนี้มันบัง บังทัศนียภาพ บังอันนี้เนาะ แต่ยังไงเราก็ต้องเอาอ่ะ มัน มันน่าจะ น่าจะไม่เกินเดือนนี้นะครับ ก็จะต้องได้ตัดแล้วเนาะ อันนี้ก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดนะครับ ถ้าตัดกว่า เพราะว่าผมจะต้องใช้ประมาณอีกสองเดือนเนี่ย นี่คิดว่าน่าจะโตขึ้นนะครับ แล้วกิ่งนี้ก็ พอดีเลย เราไม่ต้องตัดออกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องให้เขาใหญ่ขนาดนี้ เราก็ตัดออกเลยตรงนี้นะฮะ ชึบนะ เพื่อแบบว่าไม่ให้เขาบวมนะครับ นะ ผมจะตัดขอตัดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ โดยใช้อันนี้แหละนะฮะ โดยใช้กรรไกรเรานี่แหละ ตัดชึบอย่างนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวมาดู ดูหลังจากตัด ตัด ตัด ตัดทดตรงนี้ก่อนนะฮะ ว่าเราผมจะเก็บแผลยังไงเนาะ ผมตัดออกแล้วนะคะ ทีนี้ผมจะ เอ่อ ผมจะทำการเก็บแผลตรงนี้ให้ดูเรียบเนียนแล้วก็ สะอาดสะอ้านนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นผมจะเข้าลวดแล้วนะครับ เอาละผมจะเข้าลวดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นกิ่ง กิ่งที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง ซับเมนที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะตัดเลยแล้วกันนะ กิ่งซับเมนของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะตัดตรงนี้เลยชึบนะครับ ต่อไปเป็นกิ่งตรงนี้นะคะ กิ่งที่เอ่อสองกับกิ่งที่หนึ่ง เอ้ยกิ่งที่สองกับกิ่งยอดนะครับ กิ่งหลังก็เดี๋ยวจะเข้าร่วมประคองเขาแล้วก็ เอ่อ เลี้ยงให้เขานะคะ เลี้ยงให้เขา ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ นะครับ จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็คือง่ายนะครับ ผมไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะ อีกหน่อยนะครับ อีกหน่อย อีกหน่อยนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะคะ กิ่งนี้ก็จะจัดให้จัดวางดีๆนะครับ ยกขึ้นนะครับ ใช้สองตัวนี้เป็น กิ่งซับกับกิ่งเมนนะครับที่กิ่งกิ่งซับจะยกสูงขึ้นนิดนึง แล้วกิ่งเมนจะ กดต่ำลงนะครับ แล้วก็กิ่งนี้เป็นกิ่ง ขวาซ้ายนะก็เอี้ยวเอี้ยวตรงนี้เอี้ยวมานี่นะครับ ตรงนี้ก็จะ เอี้ยวมาตรงนี้นิดนึงถอยมานะครับ ก็ต้องดูกำหนดเขาเรียกว่าดูทรงเขาดีๆนะครับ เอี้ยวมานี้แล้วก็เอี้ยว เอี้ยวนิดนึงนะ นี่ เอี้ยวมานี่แล้วก็เอี้ยวไปนี่แล้วก็เอี้ยวมานี่นะครับ กิ่งหนึ่งสอง กิ่งหลัง แล้วก็กิ่ง หนึ่งสองหลัง แล้วก็กิ่งสี่แล้วก็ตรงตรงเลี้ยงยอดแล้วก็ทำเป็นกิ่งหน้านะครับ อันนี้คือไม่ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะว่าจะต้องเป็นกิ่ง กิ่งหน้าแบบ กิ่งหลังให้มันยังไงอันนี้ใช้ความเหมาะสมนะครับ ฟรีสไตล์ไปเลยนะคะคุณผู้ชม มาดูด้านหลังกันบ้างนะ กิ่งหนึ่งกิ่งสอง กิ่งสามยอดนะครับ นี่นะฮะความเอี้ยวเขานะคะต้องดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าลวดประคองกิ่งเป็นกิ่งหลังกันนะครับ ลวดประคองกิ่งหลังก็ไม่ยากเลยนะเนี่ย นี่เลยคล้องนี่เลย แล้วก็ก็มานี่นะฮะ แค่ประคองเขานะคะอันนี้อันนี้เขาแค่ประคองให้เขา อยู่ตัวให้เขาตั้งขึ้นแค่นั้นเองนะคะนี่ก็ตั้งขึ้น นี่เป็นกิ่งหลังนะครับ ตั้งขึ้นแล้วนะ ตรงนี้เราไม่มองไม่เห็นกิ่งหลังใช่ไหมครับแล้วก็ ให้เขาโผล่มาตรงนี้นะครับเราจะได้เห็น เห็นตรงนี้เขานะครับนี่ เห็นท้องกิ่งตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังมองเห็นไม่ดีใช่ไหมเราก็ นี่ เห็นไหมครับก็ นี่ ถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นกิ่งท้องกิ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปตรงนี้นะครับ เอาไปตรงนี้มันจะมองไม่เห็นนะ เราต้องดึงกลับมา เยื้องๆกันตรงนี้เยื้องๆกับกิ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าไปทางด้านหลังนะครับ เป็นกิ่ง เราตอนนี้เราก็มีแล้วนะคะ กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่งหลัง แล้วก็กิ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ กิ่งสี่นะครับ แล้วกิ่งยอดนะครับ แล้วก็ทำเป็นกิ่งหน้านะครับ นะ เออ เดี๋ยวต้องดูสเกลอีกทีนะคะว่ากิ่งนี้มันได้ได้ขนาดหรือยังนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพบกันกับ อี พี อี พี ที่สาม หรือจำไม่ได้ละ <laughs> อี พี ต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับ อี พี ต่อไปกันก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย